เก็บว่ามันแล้ว ตัดขากะม่วนกรุบคือกันจ้ะพี่น้อง
เห็ดถั่วอวบๆ มาเสิร์ฟอีกแล้วจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อวานเด้อจ้า เบิ่งจ้า
ดูดอก
มีแต่ดอกงาม
ดอกตะปุตะปิ เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ
อวบ
เก็บดอกใหญ่ๆ นี่
งามแท้จ้า มาเด้อจ้า มาเก็บนำกันจ้า ถุงมือก็ใหญ่กว่ามือคน ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้า
สวยๆ ไหม
มามา มาเก็บ
ดู สวยกว่าที่เก็บงวดที่แล้ว นู่น เยอะมาก แต่ว่าจะเลือกเอาแต่ดอกอวบๆ เนาะ
สังเกตบ่พี่น้อง อยู่ในป่าเนี่ย มันขึ้นบ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนคือจั่งอยู่ข้างนอกเนาะจ้า อยู่ในป่านี่มันอุดมสมบูรณ์แหมพี่น้อง มันเกิดยายกันจ้า แต่ว่าก็มีแต่ดอกงามคักจ้า สะออน สะออน รสชาติแบบใด รสชาติหวานนะคะ เหมือนเห็ดฟางเด้อจ้า แต่บ่กรุบๆ ปานเห็ดฟางปานใดเด้อจ้า อย่างที่บอกเด้อจ้าพี่น้อง เห็ดถั่วนี่ต้องระวังจ้า งดแอลกอฮอล์นะคะ ถ้าผู้ใดแพ้หลายกะรุนแรงเด้อจ้าพี่น้อง พิษรุนแรงเด้อจ้า ถ้าแพ้หลายอะเนาะ ฉะนั้นถ้าสิกินก็ห้ามแอลกอฮอล์จ้า หรือว่ากินแอลกอฮอล์แล้วก็อีกหลายมื้อจั่งค่อยเฮ็ดเห็ดถั่วกินเด้อจ้าพี่น้อง ไปจ้า ปะ เก็บม่วนๆ นำกันจ้า เห็ดถั่วเด้อจ้า Matbrødsopp เด้อจ้า ภาษานอร์เวย์ จะขึ้นปลายเดือนกันยาหรือไปจนถึงกลางเดือนตุลาเด้อจ้า ถ้าอากาศบ่เย็นกว่าเด้อจ้าพี่น้อง นั่นล่ะจ้า เบิ่งจ้า เบิ่ง ดอกใหญ่คักจ้า ส่ำขาไม้เซลฟี่ป้ายาโลด เวลาเฮ็ดก็ง่ายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ลอกออก ลอกออก บางคน Pa ya เห็นเพิ่นล้าง เพิ่นก็เอาไปล้างลูบๆ ในน้ำเลยเด้อจ้า แต่ Pa ya ว่าลอกออกจั่งซี้มันสะอาดดีเนาะจ้า น้ำก็บ่ดำบ่เปียกนำจ้า แล้วค่อยไปล้างจ้ะพี่น้อง งามๆ Pa ya ละมักเฮ็ดเด้อจ้า เห็ดถั่วเนี่ย ถ้าบ่ติดว่าตู้ช่องฟรีซเต็ม Pa ya ก็สิเก็บมาอีกจ้า เบิ่งจ้า เบิ่งชัดๆ มาจ้า มาซอย Pa ya ตัดแหน่จ้า เฮ็ดแล้วขาวงามคักจ้าพี่น้อง เมนูที่นิยมกะเฮ็ดได้ตามสบายเลยจ้าพี่น้อง ต้มผัดแกงทอดเด้อจ้า เฮ็ดได้ทุกเมนู หรือว่าตำแจ่วก็แซ่บจ้าพี่น้อง Pa ya มักทุกเมนูจ้า เพราะ Pa ya มักชอบกินเห็ดเนาะจ้า คลิปหน้าก็จะไปเก็บอีกเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยว Pa ya สิเฮ็ดแกงเห็ดมาสู่กินจ้า แกงเห็ดถั่วนี่ล่ะจ้า แซ่บบักคักจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเช่นเคยเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง Pa ya เฮ็ดเห็ดก่อนจ้า สวัสดีจ้า เบิ่งๆ บ่ไหวก็เอา เทิงลุกเทิงย่างเทิงนั่งเทิงเฮ็ดเทิงยืน เอาให้มันเต็มที่ไปโลดจ้า <laughs> ปุ่นฟ้าวหลาย สะออนเห็ดงามจ้าพี่น้อง โอ้ย